ต้าทำลาย
ทำตัวต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้อยู่ไหน นู่น นี่มารดนี่
เอาเยอะๆเลย
เยอะๆ เอาน้ำอีก
มันจะเด็ก
น้ำหมดแล้ว
พ่อ
ครับ แม่ตักน้ำให้หน่อย
เดี๋ยว อันนี้ของหนู
ออกมาขยับมาขยับมา ได้แล้วไป ปึ๊บปึ๊บสองมือ ไป หดผักนะอย่าหดหญ้านะ
ไหนอะอันไหน
เดินไปเดินไป ไปไกลๆนู่นไปไกลๆนู่น
ไปใกล้ๆ
เออเดินไปอีกเดินไปอีก
นี่ไงเสือ
โอ้โอ้โอ้
ต้นไม้อีก
เออนั่นแหละ พอไปอีกไปอีก
มันเป็นน้ำ
ไปอีกไปอีก โตเร็วๆนะพูดสิ อันนั้นหญ้า นี่ เออไปนู่น นั่น โตเร็วๆนะ
นี่ไงต้นไม้ แล้วต้นนี้ด้วย
นู่น นู่นนู่น นี่นี่ โอ้เหยียบ หมดแล้วพอ
ให้มันโตเร็ว
โตเร็วๆนะอย่าเหยียบนะ
ๆให้มัน
ต้าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
หันหน้ามานี่ดิเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยครับสู้ๆ